ประมาณนี้นะโอเคนะครับผม อ่า มา มารถติดไหมฮะ วันนี้ฝนตกด้วยใช่ไหม
ฝนตกรถติดปะ
ฝนตกด้วย
เนาะ ไม่ติดเลย
เดี๋ยวผิดด้วย อ๋อ
ครับผม
ครับ
คือคือปักตะไคร้คือมันจะช่วยให้ไม่ตกใช่ปะ
มันเป็น
ช่วย มันช่วยให้ตก
มันเป็นความเชื่อแบบว่า พื้นบ้านอะไรเงี้ย
ไม่แต่ว่าปักแล้วมันจะตกหรือปักแล้วจะไม่ตกปักแล้วจะไม่ตก เอาแล้วแต่คนด้วยเหรอ
แล้วแต่คน
เอ้าเหรอ
อ่ะใช่ไม่ครั้งก่อนผมดึงผมไม่ได้ปักผม ใครไม่รู้ปักไว้ผมดึงออกเลย นี่เลย
ไม่ได้ออกหมายความว่าอะไรอ่ะ ก็คือจะตกเหรอ
ฮะ
ฮะ
ช่างมันเถอะครับ
ช่างมันเถอะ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 
ช่างมันเถอะครับ เราเราเรามาตรงกลางดีกว่า
โอ้ยนี่เขามีพัดลมให้นะเนี่ยพี่
ใช่
เขามีให้พัดลมเขามีให้พัดลมนะครับ แต่เขามีพัดลมให้นะครับ
ใช่ เรียบเรียงคำพูดไม่ถูกสวัสดีครับคนข้างหลัง สวัสดีฮะ
มองต่ำๆได้เลยครับพี่
ก้มต่ำก้มต่ำ
ก้มต่ำ มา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 หมูเด้ง สนใจไหมสนใจไหม
No no จ้า
โนจ้า
no จ้า no จ้า no จ้า
อันนี้ซีคืออะไรผมไม่รู้จริงๆผมพูดจริงๆนะ
เอออันนี้เลยซีคืออะไร
ผมไม่รู้เลย
เออคืออะไร
คือมันมันมันคืออะไรช่วยช่วยช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย A B C
เอ็น พี ซี ที่แบบว่าเราทำเสียงเหมือนในเป็นการ์ตูนเป็นอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยหรอ แล้วเกี่ยวอะไรฮะ อ๋อแล้ว Under the Sea คืออะไรครับ
ฮะ อะไรนะ รู้จักแต่ รู้จักแต่ไอเนี้ยไอ Give me some money เน่ เอาไม่รู้เอาไม่รู้จักปะ เอาไม่รู้จักเหรอเนี่ยเรารู้จักเราคนละเซิร์ฟกันไง TikTok อ่ะเออ เออ รักนะครับผมรัก รักทุกคนที่มาด้วยนะครับผมแต่ว่า
อันนี้เหรอ
เออ
เอาแล้ว อ่าฮะ เขาเขาเขาอ๋อ
อ๋อเอาแล้วก็แค่โดดโดด โดดไปอย่างเงี้ยเหรอ
Under the Sea ที่เป็นปลาปลาวาฬป่ะ น่าจะคนละเซิร์ฟแล้วแหละ
แหมแล้วก็
อ๋อ มีมี มีปลาตะเพียนไหม อ๋อไม่มีเหรอโอเค อะไรนะฮะ ผมผมเคยเห็นที่มันแบบว่าถ้าส่งของขวัญแล้วมันจะตื่นมาเต้นอะไรเงี้ย อ๋อเหรอ อ่า อ๋ออันนี้อันนี้ฟังแล้วฟังแล้วไม่รู้เรื่องเหมือนกันพูดไปก่อน
อ๋อฟังแล้วฟังแล้วฟังแล้ว ฟังแล้ว ฟังแล้ว
อยากมีส่วนร่วม
อะ อะไรนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ฟังแล้วพอไหม โอ้ย ร้องไม่เป็นเลย
อ๋อ กำลังจะนอนอีกรอบแล้วครับ
พี่ขึ้นมาร้องกับผมไหม
นะครับ เกือบหกแล้ว
ฮะ
เกือบหก
เกือบหก
เออเกือบหกอะ
ทำอะไรครับทำเกือบ
มันนอนไม่หลับอะแต่ตื่นเช้านะ
จริงเหรอ ตื่นกี่โมง
ประมาณสิบโมงเลย
อันนี้จะสี่ชั่วโมง
สี่
ฮะ
สี่ปะ
สี่ชั่วโมงเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง yes sir
หลงเด็กอินเตอร์อ่ะ
ครับ จริงเหมือนไม่ได้ไปทำเลยครับ จริงเหมือนไปดูสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากกว่าครับผม สิ่งประดิษฐ์แบบว่าทางวัฒนธรรมอย่างเช่นไปดูแบบพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผม จริง อะไรนะฮะ อ๋อที่ต่างจังหวัดมันไม่มีเหมือนในกรุงเทพไงมันจะแบบว่า ดิบๆแล้วก็ มีความเป็นวัฒนธรรมสูงอะไรอย่างเงี้ยครับผม อะไรนะครับ ฮะ อะไรนะ สร้างพระ
ได้ครับ
ก็น่าจะใช้สลาอะไรพวกเนี้ย
ของอะไรเหรอ ของใครของพี่เขาครับ ฮะเอาของผมเอาของผมของผมของผม ของผมครับ ของพี่ไง ของพี่อ่ะ
ได้ครับ หมอนี่ หมอนี่เหรอ
ฮะ อะไรนะครับ หมอนี่หมอนี่
หมอนี่
หมอนี่
หมอนี่หมอไหน
หมอฮะ ฮะ
อะไรนะ เอ้ยหนอนอะไรง่วงๆวะ
อะไรนะ เฮ้ย
เอ้ยหนอนอะไรง่วงๆหนอนอะไรง่วง
นอนอะไรง่วง นอนนอนไม่หลับใช่ปะ ฮะ
ๆอุ้ยแรงมากเลยอ่ะแรงมากเลย
ใครอ่ะ ใคร
พี่ก๊อตอะ
ทำไมอ่ะอ๋อเจ้าของเพลง
จักรพันธ์
อ๋อเอ้า ฮะ
ไม่รู้จัก ไม่ทำไมทำไมถึงบอกว่าเหมือนครับ อ๋อ
จักรพันธ์
รู้จักไหม
รู้จักใครนะ
ก๊อตจักรพันธ์
เคยได้ยินชื่อ
เคยได้ยินคือรู้จักเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่จำไม่ไม่รู้จักหน้าแต่รู้จักชื่อ
อ่า คนละเจนอันนี้เจนอะไรนะ
ก็ เจนอัลฟา
โอ้ยไม่อยากเล่นเลยอะ
โอ้ยอ่านไม่ออกไกลอ่ะเดี๋ยวนะผมพยายามก่อนผมพยายาม
เอ้ยข้ามข้ามได้เขาบอกว่าข้ามได้
เฮ้ยผมเคยเห็นคำนี้ผมเคยเห็นคำนี้
คำว่าอะไร
อ่า โอ้ยนี่คือถ้าเป็นในมุมพี่พี่จะมองเห็นผมเลยนะ ผม ในมุมพี่ โอเคโอเค อ่ามีช่วยอ่านหน่อยมีช่วยอ่านหน่อย คนเป็นเพน
เอาจริง มันเรียกอย่างนี้ทุกคนพูดจริง
คนเป็น พูดพูดพูดใคร
ฮะ อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
คนเป็นพันล้านคนถ้าเธอไม่ใช่ศิลปินและ
ฉันไม่ใช่แฟนคลับเราจะเจอกัน
ฉันไม่ใช่แฟนคลับ เราจะเจอกันได้ยังไงเฮ้ยผมเคย
ก็ ลองไปแบบ พวก
อ่ะ เขาจะให้มันดูซึ้งซึ้ง
ใช่ไงก็แบบว่าเออถ้าสมมติว่าเรา ไม่ใช่ศิลปิน แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันจะได้เจอกันมันก็คือเจอกันนะ
โอ
จริง้
ยมันคืออะไรมันคืออะไร
ๆมันคือ destiny
เย้ อย่างเอาอ่ะพี่
ใช่ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่นะ พูดก่อนพูดก่อน
เฮ้โห
โอเคครับ
เฮ้ย พี่สาวร้อนไหมครับ
อะไรนะครับ
ร้อนร้อน
เหมือนปลาสวาย ฮะ อ๋ออะไรนะให้อาหารปลา ครับผม
นี่ฮาว
คิดถึงหรือเปล่าล่ะ คิดถึงมาคิดถึงกลับก็แค่นั้นเลย
อันนี้ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่
ห้าบาทเองเหรอ ขอสักเจ็ดบาทเลย
Happy birthday นะครับ รักนะ
ข้างหลังโอเคนะฮะ
รักนะ
ข้างหลังโอเคไหม
รักนะ
ตะโกนมาได้นะ ตะโกนมาได้นะ
ทุกคนเต้นหมูเด้งให้ดูหน่อยดีอยากเห็นนะ โอ้แล้วผมจะเชื่อได้ไงถ้าผมเต้นพี่จะเต้นอ่ะ ฮะ อะไรผม เต้นอ่ะปะล่ะ
ครับผม โอเคครับ อะไรนะ ว่าไงเพื่อน ว่าไง ได้เป็นเพื่อนรักเป็นรักเพื่อนก็ได้หมดอ่ะ ลองไหมล่ะ ลองไหมล่ะ อะไรนะ <laughs>
<laughs>
โอเค ครับ
ขอหวยเหรอ
เอาละ
อ๋อ สามหกสามหกครับ นี่ไงเขาลงท้ายได้สามหก สามหก
แปดสองแล้วกันครับเขียนอยู่ในนี้เหมือนกัน แปดสองสามหก อะไรนะอายุใครแปดสองนะ
มีด้วยเหรอ
อ๋อ สามหกอายุอ๋อโอเคนึกว่าแปดสอง ใจ